สวัสดีครับกับผมนายทิติชาติสกุลศรีผู้ใหญ่บ้านปะหละทะหมู่ที่ 1 ตำบลแม่ละมุ้งอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก เรื่องการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชนนะครับ ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านปะหละทะของเรามีการปลูกผัก 100% ทุกครัวเรือน เป็นผักปลอดสารพิษปลูกตามริมรั้ว ริมถนน บริเวณบ้านและมีการเลี้ยงสัตว์เช่นไก่หมูลาตามวิถีชีวิต นอกจากนี้ยังมี ศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์อยู่ ที่ศาลาหมู่บ้าน ไว้เป็นที่แลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ของชาวบ้านอีกด้วย ด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนนะครับ ทางหมู่บ้านปะหละทะของเรามีการส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะภายในชุมชนเพื่อนำขยะที่สามารถสร้างมูลค่าได้มาทำแปรรูปหรือนำกลับมาใช้ซ้ำนะครับลดปริมาณขยะในครัวเรือนและยังส่งเสริมให้มีการ จัดระเบียบ บ้านเรือนและชุมชนอยู่เสมอ ด้านภูมิคุ้มกันทางสังคมนะครับชาวบ้านจะหยุดปฏิบัติงานทุกวันพระนะครับและเข้า วัดทำบุญตามความเชื่อของชาวปากยอนะครับว่าหาก ไปทำไร่ทำงานจะพูดแต่พวกกสีไม่ดีครับส่วนเรื่องการทำกิจการจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์นะครับชาวบ้านจะช่วยการพัฒนาหมู่บ้านอยู่เสมอเช่นนะครับช่วยการตัดกิ่งไม้ตามแนวสายไฟแรงสูง การปลูกป่าชุมชนร่วมการซ่อมแซมสะพานที่ชำรุด ในช่วงปี 2564 หมู่บ้านปะหละทะประสบอุทกภัย ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ถนนหนทางไปไร่หรือทาง เกษตรนะครับถูกตัดขาด ชาวบ้านก็ช่วยเหลือกันในการซ่อมแซมนะครับ เป็นการสร้างความสามัคคี ในคนในชุมชนด้วยครับ ต่อมาเรื่องการส่งเสริมการออกกำลังกายหมู่บ้านก็จะมีกิจกรรมร่วมกับชมรม To Be Number One ตำบลแม่ละมุ้ง จากแข่งกีฬาสานสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติดและส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายด้วยคอนเซ็ปต์แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย เรื่องการบริหารจัดการชุมชน <coughs> บ้านปะหละทะของเรามีคณะกรรมการหมู่บ้านที่เข้มแข็งมี ความรู้ความสามารถ ขับเคลื่อนงานในชุมชนได้เป็นอย่างดี มีการแบ่งคุ้ม บ้านออกเป็น 14 คุ้มเพื่อให้เกิดการดูแล ส่องอย่างทั่วถึงโดยมีหัวหน้าคุ้มเป็นผู้ประสาน มีการนำข้อมูลจปท.มาวิเคราะห์ปัญหาและช่วยเหลือผู้ที่ตกเกณฑ์เช่นมิติการศึกษาเรื่องการอ่านเขียนภาษาไทยอย่างง่าย ทางหมู่บ้าน ก็จัดให้ ทีมพี่เลี้ยงได้ดำเนินการลงพื้นที่ติดตาม และยังมีการรณรงค์ให้ชาวบ้านหัดเขียนชื่อของตัวเองแทนการปั้นลายนิ้วมือ นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยีในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของหมู่บ้านผ่านช่องทางไลน์และนำแผนชุมชนมาใช้ประโยชน์ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้านในชุมชน เรื่องระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง บ้านปะทะมีกลุ่มอาชีพ ผู้ประกอบการ ชุมชนที่ขยายผลสู่ สมาชิกใน ชุมชน เช่น กลุ่มทอผ้า ปรัชญ์ชุมชนด้านสมุนไพร ปรัชญ์ด้านทอผ้าจักสาน มีกองทุนชุมชนธรรมาภิบาล กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีจำนวนเงิน 4,100,000 บาท กองทุนกขคจโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน 290,000 บาท เรื่องผลการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของโครงการพัฒนาชุมชน บ้านปะทะอยู่ระดับ 3 คือมามีสินสีสุข ตามตัวชี้วัดหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบกระทรวงมหาดไทย 4 ด้าน 23 ตัวชี้วัด เรื่องโครงการกิจกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ นวัตกรรมใน การพัฒนาหมู่บ้าน บ้านปะทะ มีการพัฒนาหมู่บ้านแบบมีส่วนร่วม ชาวบ้านร่วมกันไปปรับปรุงถนน เส้นทาง จุดชมวิวไปดอยหัวหมด เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว มีกิจการจิตอาสาเพื่อพัฒนาถนนบริเวณหมู่บ้านให้สะอาด เส้นทางป่าชุมชน ซึ่งเป็นถนนทางผ่านไปท่องเที่ยวดอยหัวหมด และน้ำตกบ้านปะทะ ส่งผลให้ชาวบ้านในชุมชนมีรายได้จากการท่องเที่ยว มีนวัตกรรม มีการคัดแยกขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะเปียก ขยะอันตราย ส่งเสริมให้นักเรียน เยาวชน และชาวบ้านประดิษฐ์ขยะรีไซเคิล เป็นกระถางต้นไม้แจกัน ป้ายไม้ประดิษฐ์ด้วยเศษสายไฟ ปะทะเข้มแข็ง